สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลทไป 7 นาทีนะคะ เพราะว่าพอดีอยู่ข้างนอกนะคะ ก็เลยทำให้การหาสถานที่นะคะ ในการที่จะไลฟ์สดค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ลองดูลองแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะบอกเลยว่าอยู่ข้างนอกแต่ว่าตั้งใจนะคะ ตั้งใจมาให้พวกเรานะคะ กับหัวข้อที่ท่านอาจารย์ตามอบหมายมาให้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็แชร์ให้กับเพื่อนนะคะ ให้กับลูกทีมบอกเลยค่ะว่าเด็ดแน่นอนค่ะให้เวลานะคะ เดี๋ยวครูชดเชยให้นะคะ7 นาทีที่เสียไปนะคะ ก็จะชดเชยให้อย่างสาสมเลยทีเดียวค่ะ ก็ก่อนอื่นสวัสดีนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็ชื่อครูดีนี่นะคะ ก็ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ทำเป็นครูสอนออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับการทำออนไลน์ทั้งหลายแล้วก็ออฟไลน์ด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่รู้จะหาลูกค้าจากไหน ไม่รู้จะหาคนจากไหนนะคะ มาถูกช่องมากๆค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องการขาย ไม่ได้มาพูดเรื่องปิดการขายหรือหาผู้คนแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้ามีคนตามเพื่อนๆเข้ามาอาจจะแถมให้ค่ะ วันนี้ลองไปตามเพื่อนค่ะ เพราะมีคนตั้งเยอะตอนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบมาผิดเวลาหลายๆคนก็เลยจะไม่ทราบนะคะว่ามีการเรียนการสอนนะคะ วันนี้นะคะ คนเราถ้าเราปราศจากการฝันแล้วก็ปราศจากความฝันชีวิตนะคะ มันก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราต้องกล้าคิดกล้าฝันค่ะ เราอย่าเพียงฟังแค่คนเดียวนะคะ ฝันของเราคนเดียวเนี่ย เราต้องเอาความฝันเราเนี่ยไปบอกกับลูกทีม มันจะดีกว่าไหมถ้าเราพาลูกทีมเรานะคะ แล้วมันร่วมสร้างฝันไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะครูสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ ไปตามเพื่อนมาเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าความฝันของเรานะคะ เราอย่าแค่ฟังคนเดียวค่ะ แต่เราต้องพาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเรานะคะ มาฟังพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายกว่าที่เราจะสร้างฝันเนี้ยให้กับทีมงานไปพร้อมกับเรา มันจะเติบโตด้วยความรวดเร็วนั่นเองค่ะ ครูไม่ใช่ว่า ไม่มีผลลัพธ์นะคะ อาจารย์ตาถึงคนไม่มีผลลัพธ์เขาไม่ให้เข้ามาสอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนนะคะว่าครูไม่ได้เก่ง เพียงแค่ไม่หยุดเดิน ไม่หยุดวิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเพียงแค่ฟังเพียงคนเดียวค่ะ ตามเพื่อนค่ะ ตามเพื่อนค่ะ ตามเพื่อนมาฟังกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยเนื้อหาแพงมากค่ะ เนื้อหาแพงมากตั้งใจเอามาให้พวกเรานะคะ ตั้งใจมาให้พวกเราหลายๆคนอาจจะเป็นคนใหม่ที่ยังไม่เคยฟังยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่มีหลายๆห้องก็รู้จักครูแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณอ้อย สวัสดีค่ะ คุณปาทิตาเนาะถ้าอ่านผิดอย่างไรก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะอ่ะเราคิดว่าเราจะเรียนกันเลยหรือว่าจะรอเพื่อนอีกสักนิดนึงคะอ่ะใครคิดว่าให้สอนเลยพิมพ์คำว่าสอนเลยค่ะใครที่คิดว่าให้รอแป๊บหนึ่งให้พิมพ์คำว่ารอค่ะครูยังไงก็ได้ค่ะเพราะตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะแม้ว่าจะสอนในรถแต่เนื้อหารับรองค่ะมันไม่ได้ลดลงแน่นอนแต่มันจะมีแต่คำว่าทวีคูณค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอย่าเพียงแค่ฟังคนเดียวค่ะฟังย้อนหลังอรรถรสไม่เท่ากับฟังสดๆค่ะวันนี้นะคะเรียนคลิปฟรีมีเยอะแยะแต่เรียนสดๆรับพลังงานสดๆค่ะอย่าปล่อยช่วงเวลานี้ให้เสียไปนะคะรอเพื่อนนิดนึงได้เลยค่ะได้เลยค่ะรอเพื่อนนะคะใครที่อยู่กลุ่มไหนนะไปชวนเพื่อนมาฟังค่ะครูไม่ได้มาพูดบ่อยๆนะคะครูไม่ได้มาแบ่งปันบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตับสั่นแน่นอนค่ะตับสั่นแน่นอนค่ะแม้สถานที่จะไม่อำนวยมืดนิดไม่เป็นไรนะคะแต่หัวใจเนี่ยเต็มร้อยค่ะเกินร้อยค่ะที่จะแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะบอกเลยห้องจะร้อนระอุแน่นอนนะคะถ้าครูมาทั้งทีมาแล้วไฟทะลุทะลวงแน่นอนค่ะไม่มีนะคะว่ากี่คนครูก็สอนเต็มกำลังค่ะกี่คนครูก็สอนเต็มกำลังเพราะตั้งใจมาให้แล้วนั่นเองรู้ไหมคะว่ามาสายเพราะอะไรเพราะติดสอนอีกห้องนึงค่ะติดสอนอีกห้องนึงแต่พออาจารย์ตาบอกว่า ให้มาแบ่งปันก็รีบจบในอีกห้องนึงทันทีนะคะสอนแล้วก็รีบจบเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะไฟลุกแน่นอนค่ะบอกเลยนะคะแค่ได้ยินเสียงครูก็8หลอดไป8บ้านแล้วนั่นเองนะคะอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมนะคะครูก็จะได้แบ่งปันให้เลยแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะให้รออีกก็บอกคำว่ารออีกครั้งหนึ่งนะคะครูพร้อมสอนมากค่ะบอกเลยพร้อมสอนมากนะคะก็วันนี้นะคะหลายๆคนอยู่จังหวัดอะไรแนะนำตัวกันได้เลยนะคะเราอยู่จังหวัดอะไรเข้ามาทำ Crowd1 นานแล้วหรือยังแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะคะรู้สึกอย่างไรกับตอนนี้เนาะวันนี้นะคะพร้อมแล้วใช่ไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วนักเรียนพร้อมครูก็พร้อมเช่นกันค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้มีเพียงแค่นิดหน่อยแล้วครูรีบแนะนำตัวเนาะครูดีนี่นะคะก็ทำงานอยู่บริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะคะมาก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะแค่เฉียด30 ปีนั่นเองอุ้ยหน้าตาก็ไม่อยากบอกเลยว่าอายุเท่าไหร่นะคะช่างมันอายุเป็นเพียงตัวเลขวันนี้นะคะเข้ามาในออนไลน์ได้อย่างไรโชคดีมากค่ะที่เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะตัวเองรู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่ผู้สูงวัยจะให้เราขับรถตลอนตลอนไปหาลูกค้าเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะตอบโจทย์ชีวิตเราก็เลยตัดสินใจดูว่าเอ๊ะเขาทำออนไลน์กันเขาทำอย่างไรทำไมแบบคนนั้นก็มีรายได้คนนี้ก็มีรายได้ครูก็เลยตัดสินใจว่า เราจะไม่เป็นคนแก่ที่ไก่กาอาราเล่แต่เราจะเป็นคนที่ไม่ตกยุคค่ะเราจะต้องคุยกับเด็กอายุเท่าไหร่เราก็คุยกับเขารู้เรื่องจะคุยกับคนวัยไหนเราก็คุยกับเขารู้เรื่องนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะทำให้ครูสนใจโลกออนไลน์ก็ท่องวิทยายุทธค่ะไปเรียนค่ะเรียนเสียเงินเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายหาตังค์ไม่ได้อ่ะใครที่เคยเป็นแบบนี้คะสวัสดีค่ะบอสเจนเนาะบอสเจนใช่ไหม สวัสดีนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะคุณวิมลนาถอยู่เชียงใหม่อ่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะก็หลังจากที่ครูตัดสินใจแล้วว่าฉันจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ก็ไปเรียนค่ะเรียนเสร็จเรียนแล้วไม่รู้จะเอาไปใช้อย่างไรเพราะหลังจากเรียนจบมันจบไปด้วยพร้อมกับคลาสมีแต่เพื่อนในคลาสนะคะที่ถามไปก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันสุดท้ายแล้วนะคะเดชบุญที่เราไม่เคยถอดใจค่ะสู้ไม่ยอมแพ้จนสุดท้ายเราก็สามารถที่จะเข้าใจว่าออนไลน์ต้องทำแบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าใครไม่รู้ว่าออนไลน์ต้องทำแบบไหนหาลูกค้าแบบไหนนะคะหนูเป็นครูค่ะโอ้ยินดีเลยค่ะยินดีที่รู้จักนะคะคุณเจนยินดีค่ะคนที่เป็นครูก็ฟังเสร็จแล้วเอาไปส่งต่อได้เลยเนาะคุณออยสมุทรปราการอ่ะเรามาจากหลายต่างที่ต่างจังหวัดหลายจังหวัดอยู่กันคนละทิศละทางแต่เรามาเจอกันได้เพราะอะไรเพราะออนไลน์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยออนไลน์มันง่ายนิดเดียวค่ะขอเพียงแค่เรานะคะมีหัวใจปรารถนาความสำเร็จและไม่ยอมแพ้ก่อนอื่นนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยอยากที่จะเป็นใครอยากที่จะมีชีวิตแบบไหนเพราะมันสำคัญมากค่ะถ้าวันนี้เราไม่รู้ว่าเราอ่ะอยากจะเป็นใครอยากจะมีชีวิตแบบไหนแล้วเราจะดีไซน์ชีวิตอย่างไรคะวันนี้นะคะอยากจะบอกกับทุกคนว่าวันใครที่ไม่เคยนึกถึงความฝันของตัวเองเลยไม่เคยแบบนึกเลยว่าเฮ้ยฉันจะเกษียณอายุเมื่อไหร่ฉันอยากจะมีชีวิตแบบไหนอะใครไม่เคยคิด ไตร่ตรองถึงเรื่องนี้กับตัวเองบ้างเลยคะสารภาพเลยเนาะไม่มีใครผิดค่ะแต่มันคือการที่เราจะได้บอกกับตัวเราเองว่าวันนี้แหละ มันจะเป็นวันเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเราที่เราจะมาตั้งเป้าหมายไปพร้อมๆกันค่ะที่เราจะได้เรียนรู้ว่าการที่เรานะคะมีเป้าหมายในชีวิตมีความฝันทั้งทีอ่ะความฝันน่ะมันฟรีอ่ะทำไมเราต้องฝันเล็กด้วยในเมื่อเราฝันทั้งทีเราเลือกได้ค่ะเราควรที่จะกล้าฝันค่ะกล้าฝันเท่าไหร่นะคะเราก็จะได้เท่าที่เรากล้าฝันค่ะบางคนนะคะสวัสดีค่ะคุณเกษมสวัสดีค่ะวันนี้นะคะถ้าเรากล้าฝันเราก็จะได้ทุกอย่างที่เราฝันแต่ถ้าเราไม่กล้าเราฝันเล็กเราก็จะได้เล็กเพราะฉะนั้นนะคะกล้าฝันมันไปใหญ่ๆเลยค่ะอย่าปล่อยให้ตัวเองกลัว ตั้งแล้วก็กลัววันนี้คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชนะมาตั้งแต่เกิดค่ะคุณคือคนที่ชนะมาตั้งแต่เกิดคุณรู้เคล็ดลับนี้นะคะซึ่งคนรวยคนประสบความสำเร็จในโลกใบนี้นะคะเขารู้เคล็ดลับนี้ค่ะว่าเขาเนี่ยเกิดมาไม่ใช่เกิดมาเป็นคนธรรมดาค่ะเขาทุกคนล้วนเชื่อว่าเขาเนี่ยมีพลังเทพเจ้าอยู่ในตัวเองเขาไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาค่ะเพราะตั้งแต่วันที่เกิดมาในโลกใบนี้เราต้องแข่งกับสเปิร์มเป็นล้านๆตัวเพราะฉะนั้นนะคะเราคือคนที่ประสบความสำเร็จคนที่คว้าชัยชนะมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอย่าไปเชื่อคนอื่นอย่าไปเชื่อคนในโรงเรียนค่ะว่าเราเนี่ยมันกระจอกอย่าไปเชื่อว่าความล้มเหลวที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสูญเสียความมั่นใจความล้มเหลวในอดีตมันคือหนึ่งประสบการณ์ค่ะที่เรากำลังตามหาความสำเร็จแล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะที่อยู่ตรงนี้ได้เจอเครื่องมืออันทรงพลังแล้วนะคะที่มันทรงพลังมากๆเพียงแต่เราแค่กล้าที่จะฝันค่ะแล้วฝันทั้งทีนะคะไม่เอาค่ะฝันเล็กๆเพราะมันไม่สามารถทำให้เราเกษียณได้เพราะมันไม่สามารถส่งต่อความโชคดีความกินดีอยู่ดีให้กับครอบครัวเราได้ตัดสินใจไปเลยค่ะว่าเราจะเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูลถ้าใครที่อยู่ตรงนี้นะคะ18คนนี้นะคะ รวยอยู่แล้วคุณก็แค่ฝันต่อว่าเรารวยอยู่แล้วอ่ะเราจะบอกให้คนเชื่อได้ยังไงว่าความรวยเนี่ยมันง่ายมากเราจะทำอย่างไรให้เขาเชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่ว่าเขาอ่ะจะเป็นใครไม่ว่าตอนนี้จะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่แต่เขาสามารถที่จะลุกขึ้นมารวยได้ค่ะเพราะหลายๆคนนะเจ้าของบริษัทที่ครูทำนะเป็นแค่เพียงพ่อค้าขายหอยทอดมาก่อนนะคะแต่เขากล้าคิดกล้าฝันค่ะจนตอนนี้มีธุรกิจนะคะไม่รู้กี่หมื่นล้านนะคะบอกเลยว่าติดนะคะระดับโลกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะ ถ้าเกิดพ่อค้าหอยทอดทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ที่เราทำไม่ได้เพราะเราไม่กล้าฝันนั่นเองเพราะเราเอาประสบการณ์ของเราในอดีตมาเป็นเครื่องชี้วัดอนาคตของเราใครเคยเป็นบ้างคะที่เราตอนนี้เคยล้มเหลวมาเยอะเคยทำ MLM มาหลายแบรนด์เคยทำอะไรมาหลายๆอย่างแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครอบครัวก็ด่าเมียก็ด่าสามีก็ด่าเพื่อนรอบตัวก็ด่าหาว่าทำอะไรจับจดใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ ครูบอกเลยว่าครูเคยเป็นแบบนี้มาก่อนค่ะแล้วครูก็เชื่อเขาค่ะเชื่อปุ๊บชีวิตนะคะมันมีแต่ดำดิ่งลงค่ะมันมีแต่ดำดิ่งลงค่ะสวัสดีค่ะคุณรำพรใช่ไหมถ้าอ่านผิดยังไงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ วันนี้อดีต มันผ่านไปแล้วค่ะ ปัจจุบัน มันคือตัวกำหนดอนาคตถ้าเรามัวแต่ยึดอดีตนะคะที่มันเจ็บช้ำที่มันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในปัจจุบันแน่นอนค่ะไม่ต้องไปดูหมอที่ไหนเลยอนาคตเราก็จะเป็นเหมือนในอดีตนั่นเองถ้าเรานะคะเคยเป็นใช่ไหมบอสเจนบอกเคยเป็นครูเชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็นค่ะอยู่ที่ว่าเราจะกล้าพิมพ์หรือเปล่าวันนี้ถ้าเรานะคะไม่ต้องพิมพ์ก็ได้แต่เราบอกกับตัวเราเองว่าวันนี้ ฉันจะเป็นคนใหม่ละฉันจะไม่เอาละชีวิตเดิมๆอดีตฉันแก้ไขไม่ได้แต่ฉันสามารถทำปัจจุบันของฉันเนี่ยให้มันดีได้โดยการที่วันนี้คุณตัดสินใจเลยค่ะคุณจะเป็นอะไรในCrowd1คุณจะเป็นอะไรจะเป็น President กี่ดาวคุณเขียนไว้เลยค่ะแล้วคุณนะคะ เอาภาพอ่ะมันออกมาคุณดูมันทุกวันนะคะในโทรศัพท์ของคุณเนี่ยคุณใส่ภาพเป้าหมายและความฝันของมันไว้เคล็ดลับนะคะคุณจะต้องเห็นมันให้บ่อยที่สุดเห็นมันให้บ่อยเห็นมันให้ชัดโดยการที่คุณนะคะวันนี้สมมติคุณตั้งเป้าได้แล้วคุณจะเป็น President 3 ดาวคุณเอาภาพมาเลยนะคะ President 3 ดาวเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนคุณเอาตัวเองนะคะปรับการแต่งตัวบางคนนะแบบไปชวนคนอื่นทำธุรกิจบอกว่าธุรกิจเนี้ยรวยมากเป็นร้อยล้านพันล้านแต่แต่งตัวมอซอไปหาเขาวันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าแพงนะคะสูทที่ครูใส่เนี่ยคุณคิดว่ากี่บาท อ่ะคุณทายมาว่ากี่บาทมันไม่ได้แพงนะคะแต่ถามว่าดูดีไหมมันดูดีเราแค่เลือกให้มันเหมาะเลือกให้เป็นค่ะไม่ต้องใช้ของแพงค่ะใช้ของไม่ต้องแพงแต่ทำให้เราดูดีได้วันนี้นะคะอ่ะขออ่านคอมเมนต์นิดนึงเนาะ ก็ โหคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะโอ้โหมีคนมาบอกให้รอเพื่อนเห็นไหมครูบอกแล้ว ว่ามัน work มากๆใช่ค่ะหนูเป็นคนใหม่ค่ะจะเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูลสุดยอดค่ะ350 บาทสุดยอดคุณนี่แสดงว่าเป็นนักแต่งตัวตัวยงนะคะถึงได้รู้นะคะถูกกว่านั้นนี่ค่ะ300 บาทค่ะแต่ คนไม่รู้นะคะก็คิดว่าตัวหนึ่งเป็นพันค่ะเพราะอะไรเพราะเราเลือกเป็นค่ะหลายๆคนนะคิดว่าจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมต้องไปซื้อของแพงวันนี้นะคะเราแค่ปรับตัวเราเองให้ดูดีค่ะแต่งหน้านิดนึงใส่เสื้อผ้าให้มันดูดีนะคะแล้วก็ทำหน้าตาให้มันยิ้มแย้มเข้าไว้ค่ะเราต้องคิดก่อนว่ามหาเศรษฐีเนี่ยเขาจะต้องมีหน้าตาแบบไหนหรอมหาเศรษฐีคิ้วตกไหมหรือว่าแบบมหาเศรษฐีแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดทั้งวันกูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้กูจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายไม่นะคะต่อให้วันนี้เราไม่มีเงินนะคะแต่เราจะต้องสวมการเป็นก่อนค่ะเราจะต้องเห็นตัวเรานะคะนั่ง time machine ไปเลยค่ะไปดูอนาคตเหมือนโดเรมอนค่ะไปดูว่าอนาคตของเราเนี่ยคือ President ค่ะ President กี่ดาวก็ว่าไปนะคะดูเสร็จปุ๊บ แล้วเราดูให้มันอินให้มันฟินเลยนะดูเสร็จว่าเราได้ช่วยคนกี่คนกว่าที่เราจะไปถึงตำแหน่งนั้นเราต้องช่วยคนกี่คนเคล็ดลับนะคะความสำเร็จคือมันต้องมาจากการที่เรา ได้ช่วยเหลือผู้คนจำนวนที่มากพอค่ะถ้าเรานะคะช่วยให้ผู้คนมั่งคั่งได้เท่าไหร่เราจะกลายเป็นคนมั่งคั่งโดยปริยายอย่าคิดแค่เพียงไปชวนเขามาโหยดอลลาร์ขึ้นเลยนะฉันได้จากเธอละ 4,000 ฉันได้จากเธอละ 8,000 คิดแบบนี้นะคะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลยวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะบอกกับตัวเองค่ะฉันจะเอาอาชีพดีๆแบบนี้ไปให้กี่ครอบครัว ฉันจะแบ่งปันเรื่องราวธุรกิจแพลตฟอร์มดีๆแบบนี้ให้กับคนกี่คน ฉันจะให้ใครบ้างที่มีความเป็นอยู่ที่มันดีกว่าให้เขากล้าคิดกล้าฝันกว่าที่เขาเป็นแม้ว่าวันนี้เขาจะอยู่บ้านหลังคามุงจากแต่สอนให้เขาเนี่ยแบ่งปันให้เขากล้าคิดว่าเขาสามารถที่จะเป็นคนรวยคนแรกได้ในตระกูล คุณก็จะทำให้หัวใจคุณนะคะ fulfill พองโตมากๆในการที่คุณจะออกไปแบ่งปันกับผู้คนค่ะเราอย่าคิดว่าเราจะไปเอาอะไรจากใครแต่เราจงคิดว่าวันนี้เราไปให้อะไรกับใครบ้างแล้วแล้วเราจะเกิดความรู้สึกว่าทุกวันที่ตื่นมานะคะมันคือวันสุดท้ายของชีวิตเราเราทำมันดีที่สุดแล้วหรือยังวันนี้บอกกับตัวเองที่ผ่านมานะใช้ชีวิตแบบไหนเขียนตารางชีวิตค่ะเขียนตารางเศรษฐีค่ะคนที่เขาเป็นเศรษฐีทุกคนคนสำเร็จทุกคนนะคะตื่นมาเขาจะมีตารางเลยค่ะว่าตื่นขึ้นมาเขาจะต้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวครูพาย้อน time machine ไปนิดนึงก่อนนะ คุณตั้งเป้าหมายได้แล้วอ่ะตอนนี้ใครยังตั้งเป้าหมายไม่ได้บ้างใครรู้แล้วว่าฉันจะเป็นอะไรอ่ะพิมพ์คำว่ารู้ใครรู้พิมพ์คำว่ารู้ใครยังไม่รู้เดี๋ยวครูจะขยี้ให้ฟังอีกนิดนึงเพราะมันสำคัญมากๆค่ะถ้าเป้าหมายคุณชัดนะคะคุณทำอะไรคุณก็สำเร็จแต่ถ้าคุณมองเห็นตัวเองเป็นคนสำเร็จคนนั้นไม่ได้มันยากมากค่ะที่เราทำอะไรเราจะประสบความสำเร็จเพราะเราจะไม่มีความเชื่อวันนี้นะคะครูจะพาคุณไปทีละ step ทีละ step นะคะให้คุณเชื่อว่าคุณสามารถเป็นคนนั้นได้ค่ะใครนะคะที่รู้แล้วพิมพ์คำว่ารู้แล้วค่ะ มีหลายคนนะคะพิมพ์คำว่ารู้แล้วรู้แล้วนะคะว่าเราจะเป็นอะไรพิมพ์มาเลยค่ะว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะเป็นใครเราไม่ได้พิมพ์เพื่อจะอวดใครแต่เราพิมพ์เพื่อบอกจิตใต้สำนึกของเราค่ะว่าฉันต้องการเป็นคนคนนั้นค่ะรู้แล้วนะคะอ๋อเป็นสุดยอดมากๆเลยค่ะสุดยอดค่ะเมื่อเรารู้ว่าเราจะเป็นใครนะคะนั่ง time machine ไปเลยค่ะนั่ง time machine ไปอนาคตค่ะหลับตานะคะแล้วนั่ง time machine ตัวเองนะคะไปอนาคตค่ะไปดูค่ะว่าเราเป็นตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยเราได้ช่วยเหลือผู้คนไปแล้วกี่คนเราช่วยผู้คนเหล่านี้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เขามาเจอเราเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเจอเราเนี่ยเขามีชีวิตดีขึ้นกี่คนเขามีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วกี่คนเขามีครอบครัวเขาเนี่ยมีอาหารที่ดีขึ้นมีเงินที่จะซื้อของเล่นให้กับลูกแล้วกี่ครอบครัว คุณพาตัวเองไปช่วยคนเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยกี่ครอบครัวคุณเข้าไปดูนะคะใน time machine ในอนาคตค่ะว่าคุณเห็นเขาเนี่ยยิ้มหัวเราะกันขนาดไหนในขณะที่เขามีเงินเข้าทุกๆวันคุณเห็นเขาเนี่ยดื่มด่ำคุยหัวเราะต่อกระซิกกันขนาดไหนเมื่อเขาได้รับเงินจากสิ่งที่เราไปแบ่งปันคุณเห็นเสร็จคุณอินนะคะคุณอินคุณฟินมันเข้าไปค่ะคุณอินคุณฟินมันเข้าไปนะคะจนคุณหนำใจจนคุณเชื่อจนคุณเห็นภาพว่าคุณเป็นคนคนนั้นค่ะทุกคนนะคะวิ่งเข้ามากอดคุณวิ่งเข้ามาบอกกับคุณว่าคุณเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันอาชีพดีๆแบบนี้ บ้านหนูไม่เคยที่จะมีเงินกิน KFC ทุกวัน หนูจะต้องรอเงินเดือนออกเพื่อจะซื้อ KFC ให้กับลูก บางครั้งลูกอยากกิน หนูก็โกหกลูกว่าไม่ว่างไม่มีเวลา แต่แท้จริงหนูไม่มีเงินซื้อให้ลูก เราดื่มด่ำบรรยากาศนี้ผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เข้ามาหาเรา แล้วมากอดเราแล้วมาไหว้เรามาขอบคุณเรา บอกกับเราว่าเป็นเพราะเราชีวิตของเขาถึงเปลี่ยนไป คุณอินคุณฟินแบบนี้ได้เมื่อไหร่นะคะ คุณนั่ง time machine กลับมาค่ะ แล้วคุณเก็บความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ เก็บไว้ในหัวใจคุณจำความรู้สึกแบบนั้นให้ได้นะคะ ในวันที่คนมาขอบคุณคุณเนี่ยใน time machine นั้นเนี่ย คุณเก็บมันไว้ในห้วงหัวใจนะคะ เก็บมันไว้ในความทรงจำของคุณให้ได้นะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร แล้วคุณกลับมาที่โลกปัจจุบันค่ะ คุณก็แค่ทำทุกวันนะคะ ให้สอดคล้องค่ะ สมมุติคุณมองเห็น time machine ของคุณใช่ไหมคะ ว่ามีคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็น สมมุติว่า 5,000 ครอบครัว คุณกลับมานะคะ คุณก็แค่ออกไปแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ธุรกิจดีๆ แบบนี้ให้กับผู้คน 5,000 ครอบครัวนั้นค่ะ บอกเขาด้วยหัวใจนะคะ ใครไม่เอาไม่เป็นไรค่ะ แต่เราจงบอกเขาด้วยหัวใจว่าถ้าเขาเนี่ยเปิดใจเข้ามาเรียนรู้แล้วเขาจะได้อะไร หลังจากนั้นนะคะ เขาจะทำหรือไม่ทำเรามีจิตอย่างเดียวค่ะ ให้ข้อมูลค่ะ แบ่งปันด้วยหัวใจแห่งการเป็นผู้ให้ แล้วเน็กค่ะ จะไม่มีคำว่าเสียใจถ้าวันนี้เรากำลังเอาเงิน100 ล้านไปให้คน ถ้าเขาไม่รับเราก็เน็กค่ะทำไมเราต้องเสียใจทำไมเราต้องผิดหวัง เพราะเราเป็นผู้ให้ เรามีหัวใจของผู้ให้ทำไมเราต้องเสียใจด้วยเมื่อเขาไม่รับ เราแค่เอาไปให้คนที่เขารับค่ะ วันนี้นะคะ ครูบอกเลยว่าถ้าคุณนะคะ ฟังแล้วคุณอินตามครูนะ แล้วคุณไปฟังย้อน แล้วคุณทำตามที่ครูบอก ระหว่างทางแน่นอนค่ะ คุณจะถูกทดสอบว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้นไหม อาจจะมีคนใกล้ตัวคุณบอกว่า อย่ามาปลุกระดมคน มันเป็นแชร์ลูกโซ่ มันเป็นอย่างนั้น เธอทำไม่สำเร็จหรอก คนที่อยู่เป็นบนหัวเขาถึงทำได้ คนมาก่อนเขาถึงทำได้ มันจะมีข้อมูลต่างๆ มาใส่หัวคุณ คุณจะต้องบอกกับตัวเอง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็นึกถึงวันที่คุณไปนั่ง time machine ไปเห็น 5,000 ครอบครัวนั้นเนี่ยเขามาขอบคุณคุณอย่างไร คุณดูแล้วคุณก็บอกกับตัวคุณเองว่าไม่ เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ ฉันเนี่ยคือผู้ให้ ฉันช่วยคน 5,000 ครอบครัวเรียบร้อยแล้ว 5,000 ครอบครัวเนี้ยเขาอยู่ดีกินดี เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขามาเจอฉัน แล้วคุณก็ลงมือทำต่อค่ะ โทรหาผู้มุ่งหวังค่ะ ทุกครั้งนะคะ ที่คุณจิตตก คุณโทรหาแม่ทีมค่ะ อย่าคุยกับคนที่ล้มเหลว โทรหาแม่ทีมที่ยังทำงานนะคะ โทรหา คนที่เป็นลมใต้ปีกคนที่เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะคุณเอารูปค่ะมาดูค่ะดูมันบ่อยๆค่ะอย่าดูเพียงแค่วันละครั้งค่ะดูมันทุกวันวันละหลายๆเวลาค่ะดูมันเข้าไปค่ะเราอินเราจินตนาการถึงตอนที่คุณนั่ง time machine ไปดูตรงนั้นค่ะครูบอกเลยนะคะถ้าคุณฟังนะคะแล้วคุณทำตามคิดตามแล้วคุณเอาไปย้อนทำแบบนี้ซ้ำๆกลับมาดูคลิปนี้ซ้ำๆนะคะครูบอกเลยว่าคุณจะไม่มีคำว่าไม่ประสบความสำเร็จคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วด้วยเพราะจิตของคุณมันคือจิตของผู้ให้ค่ะวันนี้นะคะกดหัวใจรัวๆให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้คุณโชคดีมากๆนะคะเพราะคอร์สนี้เนี่ย ครูอ่ะไม่ใช่คิดเองนะคะครูไปเรียนมากับโทนี่โรบินนะคะแต่ไม่ได้บินข้ามไปเรียนนะเรียนออนไลน์ค่ะที่เสียค่าเรียนอ่ะก็5หลักนะคะแล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์อีกหลายคนนะคะถ้าเอ่ยชื่อปุ๊บต้องรู้จักแน่นอนนะคะครูไปเรียนมาแล้วไม่ใช่แค่จำมาสอนค่ะแต่มันเกิดจากการที่เราเรียนรู้และเราลงมือทำมันจริงๆค่ะเราเรียนรู้แล้วเราลงมือทำมันจริงๆค่ะแล้วเราก็ได้ผลลัพธ์เราถึงเอามาบอกกับพวกเราทุกคนนั่นเองค่ะวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่ากี่โมงแล้วเพราะว่าแสงมันจะแบบว่าส่องตานิดนึงขอดูเวลานิดนึงนะไม่รู้ว่าเก่งยังมีเวลานะคะอ่ะวันนี้ใครคะที่อยากมีคำถามอะไรไหมสามารถที่จะถามครูได้นะคะหรือวันนี้อย่าลืมตามนะคะลูกทีมเราให้เข้ามาฟังนะคะตามมาฟังย้อนหลังนะคะแล้วให้เขาไปลงมือทำจะได้เข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันโคตรสำคัญค่ะสวัสดีค่ะคุณปราณีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณเกษมขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะเรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำกันนะคะครูบอกเลยว่า ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหน มันไม่มีคำว่าหลงทางถ้าเราชัดเจนกับสิ่งที่เราจะไปถ้าเราเห็นอนาคตของเราชัดเจนนะคะไม่ว่าใครก็มาทำลายความฝันเราไม่ได้อย่าให้น้ำลายราคาถูกนะคะของใครบางคนมาทำลายชีวิตเป้าหมายและความฝันเป้าหมายที่เราจะพาลูกเราไปเที่ยวทั่วโลกเป้าหมายที่เราจะทำให้เงินพ่อแม่เรากินดีอยู่ดีเป้าหมายที่เราจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพ่อแม่เรา whatever นะคะทุกเป้าหมายที่คุณตัดสินใจที่อยากจะมีให้กับคนที่คุณรักนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องกอดไว้ในหัวใจแน่นๆแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ฉันทำได้ถ้ามีใครคนนึงทำได้เราก็ทำได้แล้วคุณนะคะหาหลักฐานของคนสำเร็จค่ะอ่ะไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ตาไม่ว่าจะเป็นโค้ชพลไม่ว่าจะเป็น ด็อกเตอร์เอไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ธนบดีอะไรหลายๆท่านนะคะที่เก่งๆคุณไปเจาะหาหลักฐานค่ะว่าท่านทำได้อย่างไรเราจะไม่ไปหาหลักฐานของคนที่พ่ายแพ้ของคนที่ล้มเลิกค่ะแต่คนส่วนใหญ่นะตลกมากอยากสำเร็จแต่ไปแกะรอยคนล้มเหลวไปดูว่าทำไมเขาถึงล้มเหลวเราก็ไปโฟกัสแต่สิ่งที่คนเขาล้มเหลววันนี้เราอยากได้ชีวิตที่มันประสบความสำเร็จเราจงโฟกัสคนที่สำเร็จเราจงแกะรอยคนสำเร็จเขาทำอย่างไรอย่าไปแกะรอยคนล้มเหลวเพราะมันมี 95% จงแกะรอยคนสำเร็จเท่านั้นและบอกว่าฉันก็เป็นได้และเมื่อคุณเห็นใครนะสำเร็จได้เงินเท่าไหร่คุณต้องบอกเลยว่าสุดยอดเลยค่ะสุดยอดคุณต้องรีบไปดูดแสดงความยินดีแล้วคุณก็บอกว่าฉันก็เป็นได้คุณทำแบบนี้นะคะทุกวันหัวใจคุณมันจะพองโตค่ะคุณจะอยู่ในแต่ในดินแดนของความเป็นไปได้คุณจะอยู่แต่ในดินแดนของคนที่สำเร็จคนไม่สำเร็จเอาไว้ค่ะอย่าไปเจียดตามองคนไหนคิดลบบล็อกค่ะบล็อกแบน burn ค่ะแต่เอาตัวเองอยู่กับคนสำเร็จเท่านั้นฟังแต่หูคนสำเร็จหูเรานะคะเป็นหูทิพย์เรามีสมองอันอัจฉริยะถ้าเราอยากสำเร็จเราจงฟังคนสำเร็จเท่านั้นค่ะเราอย่าเอาหูเรานะคะอย่าคิดว่าฉันแน่ฉันเก่งแล้วฉันไปฟังคนล้มเหลวแม้แค่เพียงนะคะ17วินาทีนะมันก็สามารถดึงดูดความล้มเหลวให้กับเราได้นั่นเองค่ะวันนี้นะคะครูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะมันจะช่วยทำให้พวกเรานะคะตื่นรู้ว่าเราจะทำเป้าหมายอย่างไรและเราจะรักษา ความฝันของเราปกป้องความฝันของเราอย่างไรไม่ให้คนอื่นมาขโมยความฝันของเราจงกอดความฝันของตัวเรานะคะแน่นๆโดยการหาหลักฐานของคนสำเร็จมายืนยันค่ะว่าถ้ามีคนหนึ่งทำได้เราก็ทำได้แล้วเมื่อนั้นค่ะเราจะสำเร็จค่ะแล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้คนนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะมีใครจะถามคำถามอะไรไหมเอ่ยมีใครจะถามคำถามอะไรไหมคะ อาจารย์ตามาแอบฟังด้วยนะคะมาแอบฟังด้วยโอเคถ้าใครไม่มีคำถามอะไรนะคะก็ถ้าเราได้คนใหม่มาเนอะแล้วเราไม่รู้ว่าเราอะสามารถพาเขามาฟังคลิปนี้ได้นะคะให้เขาตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องถ้าเขาติดกระดุมเม็ดแรกถูกเมื่อไหร่นะคะรับรองค่ะคุณจะมีทีมงานที่ดังเป็นพลุแตกแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปพร้อมกับคุณนั่นเองวันนี้ครูดีนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้าพูดสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมก็ลืมมันไปนะคะเอาแต่สิ่งที่ดีไปใช้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ